ยืนหนึ่งด้านคุณภาพเลยล่ะค่ะสำหรับบริษัท เดอะไพร์ทอน จำกัด คว้ารางวัล The Viral Hit Thailand Spotlight Award 2025 สาขาธุรกิจยอดเยี่ยม ไปเมื่อวันที่ 18 ตุลาคมที่ผ่านมา โดยบริษัท เดอะไพร์ทอน จำกัดนะคะ โรงงานรับผลิตอาหารเสริม เครื่องสำอาง และสร้างแบรนด์ชื่อดัง ภายใต้การบริหารงานโดย คุณอุไรวรรณ อาจศัตรู และคุณปฐวี ปานยิ้มภคกุล ผู้รับคัดเลือกและพิจารณาจากคณะผู้จัดงาน ให้เข้ารับรางวัลดังกล่าว ในสาขาธุรกิจยอดเยี่ยม ณ Calypso Theatre Bangkok Asiatique The Riverfront และสำหรับผู้ที่สนใจสามารถดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่รายละเอียดด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะกรีนอุไรวรรณ อาสตู CEO The Python ค่ะ
โอปัทวีปานีพระกุลค่ะ
ดีใจมากนะคะที่ได้รับรางวัลนี้ The Python ก็ถือว่าเป็นโรงงานเล็กๆ ที่เหมือนแบบสนับสนุนทั้งแม่ค้าออนไลน์แล้วก็ลูกค้าทุกคนนะคะ เราดีใจมากที่ได้รับรางวัลนี้ค่ะ
ของเราจะมีโรงงานรับผลิตอาหารเสริมนะคะแล้วก็เครื่องสำอางด้วย แล้วก็ในอนาคตเราวางแผนไว้ว่า ตอนนี้กำลังทำอยู่นะคะเป็น household ค่ะ
ค่ะ
ก็คือเป็นเกี่ยวกับเครื่องใช้ภายในบ้านทั้งหมดค่ะ
ใช้ทุนเยอะมากเหมือนกันแล้วแต่ก็ดีใจที่แบบมีลูกค้าเป็นลูกค้าเก่าเราด้วยรอสินค้าจากเรา เพราะว่าอย่าง The Python เองอ่ะจะขยายโรงงานหรืออะไรเงี้ยค่ะ จะมาจากการที่เราขายสินค้าเองก่อน อย่างเครื่องสำอางเราก็ขายมีแบรนด์เครื่องสำอางที่เราขายอยู่ก็มีฐานลูกค้าเก่าอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ณตอนเนี้ยอย่างโรงงานที่ 3 ก็เราแบรนด์ Easy Easy ของพี่ลุงลาวันนะคะเราเป็นหุ้นส่วนกันอะไรเงี้ยค่ะ จากการที่แบบเราประสบความสำเร็จเราก็ถึงอยากทำโรงงานเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยเป็นเริ่มต้นมาจากการที่เรามีฐานลูกค้า แล้วก็มีลูกค้าที่น่ารักที่ใช้ของของเราอยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นการต่อยอดค่ะ
ต่อยอดสุดมากเหมือนกันค่ะ
ใช่
ก็คือจากแม่ค้าสู่เจ้าของโรงงานเนาะแล้วก็สู่ณตอนนี้ก็ยังทำหน้าที่เจ้าของแบรนด์เหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนเรามีหลาย ๆ ร่างมากกว่าหลาย ๆ หน้าที่ในการทำมันก็ท้าทายทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็คิดว่าไม่เกินความสามารถของทุกคน หรือว่าแม้กระทั่งความสามารถกินหรือ partner ทุกคน ก็ทุกคนเก่งคนละด้านแล้วมาจอยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเกิดมองว่า PR นะตอนนี้มันเป็นการที่เราอะทำสินค้าที่ดีในแบรนด์พื้นฐานที่เราขายอยู่นะปัจจุบันเนี้ยค่ะ แล้วก็ เหมือนได้ฐานลูกค้าที่ใช้แล้วก็เหมือนแม่ค้าออนไลน์ที่ยังใช้งานอยู่อะไรเงี้ยค่ะ มาผลิตกับเรามากกว่าค่ะ วิยิ่งตอนนี้เป็นเจนนี่ fever เนาะถ้าพูดในมุมของโรงงานนะตอนนี้
ใช่
พนักงานกินทำงานแทบจะ24 ชั่วโมง OT ทุกวันก็คือ สินค้าออนไลน์ยังไปได้ ยังขายได้จริง ๆ ไม่ใช่ว่าเหมือนแบบบางคนมองว่าเศรษฐกิจไม่ดีหรออะไรเงี้ยไม่เลยในมุมของแม่ค้าออนไลน์ ยอดกำลังก็แบบมหาศาลทุกคนมันยิ่งถ้าเกิด เราเป็นสินค้าที่คนต้องกินต้องใช้ยังไงก็ต้องใช้อย่างผงซักฟอกอีซี่อย่างเงี้ยค่ะ เอาตรงว่าเราส่งวันละ1,000บ้านทุกวันแทบจะเปิด OT ในการไอ้นี่ตลอดอะไรเงี้ยมันเป็นของกินของต้องใช้อะไรเงี้ยค่ะ อย่างของกินอาหารเสริมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันไม่มีสินค้าไหนที่ไม่จำเป็นสำหรับ ลูกค้าเรานะคะแล้วแต่ว่าเราเองอ่ะจะจี้ไปที่ลูกค้าอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยค่ะ
มันได้หมดอ่ะ ใช่
ต้องทำให้สินค้าเราเป็นความต้องการของลูกค้าให้ได้กิมมองว่าตลาดออนไลน์ไม่ drop เลยค่ะมีแต่โตโตขึ้นทุกปีแน่นอน เพียงแค่ว่าบางคนที่มาแล้วไม่ประสบความสำเร็จอาจจะท้อบ้างหรือไม่เข้าใจตลาดบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
ก็ยังเป็น one stop service ค่ะที่ยังช่วยตลอดเนาะ
ใช่ค่ะก็ตั้งแต่เริ่มต้นคิดผลิตภัณฑ์คิดสูตรด้วยกันแล้วก็รวมถึงการตลาดที่เราไป research มาเรียบร้อยแล้วค่ะเราก็จะคอยเสิร์ฟลูกค้าแนะนำลูกค้าว่ามันจะต้องทำไปในแนวทางไหนค่ะก็คอยอยู่เบื้องหลังให้ลูกค้านอกจากนั้นแล้วที่โรงงานเรายังมีสตูดิโอเพื่อที่จะให้ลูกค้ามาถ่ายทำ เกี่ยวกับโปรโมทแบรนด์ของตัวเองได้อีกนะคะตรงนี้เรา support ให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย ก็เป็นการช่วยเหลือในเรื่องของการ support และการให้ลูกค้าทำงานง่ายขึ้นโปรโมทสินค้าง่ายขึ้นค่ะ
ค่ะแล้วก็กำลังมี plan แบบกับน้องทีมตลาดการตลาดนะคะว่าเราจะทำ concept ให้ลูกค้าแล้วก็เหมือนวางแผนการตลาดว่าสินค้าตัวนี้กลุ่มเป้าหมายเป็นแบบไหนช่วยเรื่องตลาดว่าจะต้องไปแบบแนวทางแบบไหนเหมือนก๊อปปี้วางของเราให้อะไรเงี้ยค่ะจากแบบแบรนด์ดังๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือกำลังฟอร์มทีมกันอยู่ค่ะ
49,999 บาทนะคะก็สามารถผลิตแบรนด์เป็นของตัวเองได้แล้วนะคะเริ่มจากเป็นแม่ค้าเล็กๆก็สามารถมาผลิตกับเราได้
ใช่
เราได้กี่กล่องนะ
1,000 ค่ะ
1,000 กล่องโอเคราคานี้แบบว่าคุ้มค่ามากรวมไปถึงอย.ด้วยนะคะที่เราทำให้ ครบจบที่เดียวขายได้เลย
ค่ะ ก็สำหรับแม่ค้าออนไลน์หรือใครที่อยากจะเป็นเจ้าของแบรนด์นะคะกินมองว่าธุรกิจเนี้ยยังไปได้เรื่อยๆแต่อยากให้คุณอะอินกับสินค้าคุณก่อนถ้าเกิดคุณมีแม่ค้ามีกลุ่มลูกค้าของคุณอยู่หรือคุณเอง
ใช่
present ตัวเองออกมาได้เนี้ยบอกเลยว่าคุณไปได้ไกลแน่นอนเติบโตแน่นอนค่ะตลาดทุกตลาดมีลูกค้ารอที่จะจับจ่ายอยู่นะคะเงินผลิตออกมาแล้วก็ต้องมีคนได้มันไปแน่นอนค่ะเหมือนพี่วิพายบอกเราไว้นะคะก็คือมันเป็นเหมือนแบบธุรกิจที่กินมองว่าเติบโตไม่ มันเติบโตได้ตลอดแน่นอนไม่มีที่สิ้นสุดก็คือมัน มีคนกินคนใช้หรือแบบทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันไปได้แน่นอนค่ะ
ก็ของเรานะคะก็จะคือเราผลิตสินค้าที่ดีอ่ะเราก็อยากให้ผู้บริโภคได้ของดีๆนะคะก็ ลูกค้าท่านไหนที่แบบว่าสนใจมาผลิตกับเรานะคะเข้ามาปรึกษาก่อนก็ได้นะคะในเรื่องของต่างๆนะคะหรือว่างบหรือว่าการตลาดนะคะสามารถเข้ามาปรึกษาเดอะไพทอนได้ค่ะ
ได้ค่ะแล้วก็ถ้าเกิดแม่ค้าคนไหนอยากได้ลูกค้าที่กลับมาซื้อซ้ำในสินค้าของคุณเดินมาหาเดอะไพทอนได้เลยค่ะเพราะเรา ทำสินค้าที่ดีมีคุณภาพเพื่อให้ลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำแม่ค้าเองก็จะง่ายในการขายสินค้านะคะยังไงก็ฝากเดอะไพทอนด้วยนะคะ